ข้อห้าม ถ้าไม่อยากซวย ห้ามทำเด็ดขาดในวันพระวันโกน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ห้ามทำอะไรในวันพระบ้าง ตามความเชื่อและประเพณี วันพระหรือวันธรรมสวนะหรือวันอุโบสถหมายถึง วันที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มารวมตัวกันเพื่อปฏิบัติกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่าวันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม ธรรมสวนะหมายถึงการฟังธรรม โดยวันพระนั้นกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ มีเดือนละ4วันได้แก่วันขึ้น8ค่ำ วันขึ้น15ค่ำ วันแรม8ค่ำ และวันแรม15ค่ำ หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ถือเอาวันแรม14ค่ำเป็นวันพระ ที่เรียกว่าวันอุโบสถ เพราะเป็นวันแห่งการถือศีลอุโบสถ ศีล8ที่อาราธนาในวันพระเป็นเวลา1วัน1คืน หรือ3วัน3คืน และไม่จำเป็นต้องอยู่วัด โดยรักษาอย่างเคร่งครัด ข้อห้ามทำในวันพระ ข้อที่ห้ามทำในวันพระนั้นถือว่าตามตำราในทางพระพุทธศาสนา เท่าที่ได้ทราบมา ไม่มีข้อห้ามชัดเจน อาจจะมีแต่ข้อพึงปฏิบัติในวันพระ เช่น ทำบุญตักบาตร สมาทานศีลอุโบสถ ฟังธรรม สวดมนต์ภาวนา ส่วนการรักษาศีลห้า มีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากมุสาวาท เว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมาทั้งหลาย เป็นข้อห้ามทุกวันไม่ใช่เฉพาะแต่วันพระเท่านั้น ส่วนสิ่งที่ห้ามทำในวันพระตามประเพณีไทย หรือความเชื่อท้องถิ่นที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนานั้นมีอยู่ว่า 1. ห้ามมีเพศสัมพันธ์ หรือห้ามมีเซ็กในวันพระ 2. ห้ามเผาศพในวันพระ 3. ห้ามตัดผมในวันพระ หลังจากข้อห้ามแล้วเรามาดูข้อปฏิบัติในการทำบุญในวันพระ เคล็ดลับการเพิ่มบุญ 14 วิธี เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ลดเคราะห์กรรม มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองทำมาค้าขึ้น เคล็ดลับในการทำบุญให้ชีวิตดีขึ้นมีแต่ความสุข ความเจริญร่ำรวยเงินทองวาสนา ถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำนี้ จะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม การทำดีและไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์ เป็นผลให้เกิดความโชคดีและแก้เคราะห์ลดกรรมได้ และการถือศีลห้ามิให้ขาด เป็นใบเบิกทางไปสู่ความเป็นพระอริยะเจ้าด้วย การถือศีลแปดจะช่วยเสริมดวงและแก้เคราะห์ได้เช่นกันกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้นปฏิบัติได้ยากยิ่ง ถ้ากำลังใจไม่ถึงจริงๆ จะทำได้ไม่กี่วันก็ตาม แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จจะได้กุศลแรงนัก กรรมไม่ดีจะชะลอตัว การปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้อีกด้วย ส่วนใหญ่คนที่ถือศีลแปดเป็นประจำ เมื่อมีโอกาสจะทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นมากกว่าปกติ กินเจก็เพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูง และเราควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ ว่า7 วันก็ทำให้ครบ7 วัน วันเกิน แต่อย่าให้ขาด อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระหรือปฏิบัติในทุกวันเกิดของตัวเองในแต่ละเดือนเป็นต้น ไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองคำเปลวและเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า อันนี้คงไม่ต้องอธิบายมาก ได้ผลบุญเห็นกันอยู่แล้ว ถ้าทำเป็นประจำด้วยจิตปรารถนาที่จะทำจริง เมื่อสิ้นอายุขัยจากมนุษย์ไป มีสิทธิ์ได้ไปเป็นเทวดานางฟ้าแน่นอน ถวายน้ำมันตะเกียงเพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกับความสว่างของแสงตะเกียง ทำให้พ้นจากความมืดมิด ทั้งการดำเนินชีวิต รวมทั้งปัญหาและความคิดที่สว่างไสวไม่อับจนหนทาง อันมีอานิสงส์ทันตาเห็นเลย ถ้าเราได้ไปเติมน้ำมันตะเกียง ที่น้ำมันหมดแล้ว หรือเหลือน้อยแล้ว อาจจะลองไปตามวัดต่างๆได้ ถ้าเห็นน้ำมันตะเกียงอันไหนใกล้จะหมดแล้ว เติมน้ำมันในตะเกียงนั้นเยอะเป็นพิเศษ เพื่อที่คนข้างหลังจะได้นำธูปเทียนมา จุดต่อได้อีกมากมายหลายคน ถวายสังฆทาน เป็นการทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสขอให้ทำทุกเดือน การถวายสังฆทานนี้บุญหนุนส่งมาก ไหว้พระ ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะทำให้พบกับความสุขความเจริญ เกิดความสุขใจว่ามีที่พึ่ง ยึดเหนี่ยว นำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และรู้สึกเสมอว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นเรา ท่านจะคอยช่วยเหลือในยามที่เราดวงไม่ค่อยดี หรือหาทางออกไม่ได้ ท่านจะมาช่วยเหลือเราเสมอ แต่ท่านก็สามารถช่วยได้ไม่เกินบุญบารมีของเรา ทำบุญปล่อยสัตว์เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ถือว่าได้บุญแรง จะต้องทำด้วยความตั้งใจจริง เช่น การไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย หรือไถ่ชีวิตวัวควายถวายวัด จะได้บุญแรงขึ้นไปอีก ถ้าได้ไถ่ชีวิตวัวควายที่กำลังตั้งท้องอยู่ ถือว่าได้ช่วยถึง2ชีวิตในคราวเดียวกัน เพื่อมอบให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ต่อไป หรือซื้อปลาในตลาดที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย ยามมีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงบุญที่ได้ทำให้แคล้วคลาด ผลบุญนี้ยังผลให้หมดทุกข์หมดภัย และพบกับความสุขความเจริญในชีวิต ทำบุญให้ทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตน และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้ ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพุทธศาสนา หรือให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่ได้มาจิตใจ อันไม่ยึดติดมีความไม่โลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้มีแต่ความราบรื่น อย่ามีเรื่องติดขัด ก็จะมีผู้ช่วยเหลือค้ำจุน ล้วนแล้วแต่เป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชคมีทรัพย์ และมากด้วยบารมี ทำบุญโลงศพ ซื้อโลงศพบริจาค ให้แด่ศพอนาถาไร้ญาติ จะได้อานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยหนักต่างๆ และผ่อนหนักเป็นเบาได้ พิมพ์หนังสือ ธรรมะแจกเป็นธรรมทาน จัดพิมพ์เองหรือร่วมบริจาคสมทบทุนการพิมพ์กับผู้อื่นก็ได้ เป็นการเสริมดวงให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้ปัญญาสว่างหมดทุกข์หมดโศก ไม่มีเคราะห์ร้ายมาก้ำกลาย บริจาคค่าน้ำค่าไฟจะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดทุกข์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี ถ้าในเรื่องการทำธุรกิจก็อาจจะทำให้เราได้เห็นช่องทางการแสวงหา หน้าน้ำใหม่ๆ ทำให้คิดอะไรได้ปลอดโปร่งยิ่งขึ้น ซื้อข้าวสารถวายวัด หรือเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสั่งสมบุญกุศลเพื่อให้ชีวิตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมี การตักบาตรร่วมขันกับผู้อื่น หรือการทำบุญร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผล ให้เนื้อคู่ดูดีดวงชะตาแข็งแกร่งเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้
ครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับช่องครูกลนะครับ สุดท้ายนี้ช่องครูกลเองก็ขออำนาจของพระศรีพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้ช่องครูกลเองต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลด้วยนะครับสวัสดีครับ